อ่ะขณะนี้ผมก็อยู่ที่เจ๊แอนนะยำลืมผัวอีกแล้วนะครับตเวอร์ชันที่2นะครับวันนี้ครับโอ้โหตื่นตาตื่นใจนะลูกค้าเยอะแยะนะต้องเข้าแถวจับบัตรคิวนะครับเอานะครับ นี่แต่ว่าไม่สามารถถ่ายบันคลิปได้นะครับ ด้านหลังผมก็เยอะ
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ลีลาเหลือหลาย
สวัสดีค่ะเจ๊แอนเองค่ะ
ลีลาเหลือหลายนะครับคนนี้ดูนะครับยำ หม้อเบลเลอร์เลยนะครับ
ค่ะอันนี้ยำสองหอยนะคะ
นี่ ยำสองหอยนะครับ เอาละ เอาละ
ไป ออกสื่อด้วยค่ะเวลานั้นออกสื่อด้วยค่ะ
<laughs> เต้นกระดานนะครับคนนี้นะครับ เยี่ยมเลย ลีลาเหลือหลายนะดูพริกนะ น่ากินมากเลยนะครับ นะครับปูเป็นปูนะครับ กุ้งกั้งเป็นเนี่ยเป็นกุ้งเป็นกั้งเลยนะเยอะแยะเลย เด้
ดูพริกก่อนค่ะมาใหม่ค่ะ
โหดูพริกนะฮะเยี่ยมเลย
มาแล้วปูน้ำยำนะคะน้ำยำค่ะ
โอ้โหและ น้ำยำนะฮะนี่ยำแล้ว <laughs> เยี่ยมแล้วกูนี้ ได้ผักได้กินนะฮะ ต้องโชว์ลีลาหน่อยนะฮะ แม่ค้างงแล้วลูกค้างง เอาแล้วได้แล้วยำไปแล้วเอาตอนนี้ยำไปก่อน โชว์ก่อนโชว์ คนแม่ค้างงนะเนี่ย เต้นเลยนะดูคนนั่งกันเยอะแยะนะนี่ นี่
อิสลามทานได้นะคะเจ๊ก็คนอิสลามค่ะอิสลามทานได้ค่ะไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
นี่ครับ โอ้เยี่ยมเลย
ค่ะ
หน้าแซ่บเลยนะครับสุดยอดเลยนะครับนี่เจ๊แอนก็อิสลามเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นการตลาดนะครับ
ทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะสวัสดีค่ะ
นี่ครับไลฟ์ สดอยู่นะครับ นี่ ไลฟ์สดอยู่นะครับ
ไม่ไรไม่ได้ค่ะคุณพี่ลูกค้าโทรเลยค่ะ
อ๋อ นี่ครับก็ที่หัวเขาจะใส่นะ ที่หัวจะมีนะไอ้มาม่าอยู่นะครับด้านข้างนะ ดีไซน์ดีมากนะครับนี่ นะครับแกไม่ขี้เหนียวนะอุปกรณ์ต่างๆเราเยอะแยะ
นี่กั้งนะคะนี่กั้งนะคะ
กุ้งเป็นกุ้งนะครับกั้งเป็นกั้งนะครับคิดดู ใหญ่มากเลยนะครับ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอา เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยโอ้โห มันไปด้วยนะแล้วก็แม่ค้าก็จัดการไปด้วยนะฮะ โอ้ร้านสะเทือนเลยครับเคลื่อนไหวร้านเขย่าเลย ดีครับ ร้านเขย่าแล้วเนี่ยสะเทือน นี่ มีการโยกโยก ร้านเขย่าด้วยนะ เรา มาให้ได้นะครับ เจ๊แอนยำลืมผัวนะครับเวอร์ชัน2
สองหอยมาเลยค่ะเขาแบบข้างหอยเหรอเขียนอะไร
นะครับจะมีเมนูเยอะแยะนะเนี่ยกุ้งเป็นกุ้งกั้งเป็นกั้งนะปูเป็นปูนะ สุดยอดมาก จัดต่อไป เป็นสูตรนะโอ้โหน่าจะเผ็ดนะเหลือหลายนะของแกเนี่ย นะมาหาดใหญ่ครับไม่แวะมาที่นี่ครับหนึ่งว่าไม่มาหาดใหญ่นะครับมาดูการแซ่บของเจ๊แอนนะยำลืมผัวนะครับนี่ สนับสนุนนะครับโอ้โหโดยการเด้นคอร์ดนะครับรายเดือนอย่าลืมครับมาโปรโมทด้วย ก็หาห้องพักนะครับก็มาได้เลยครับ ห้องพักรายเดือนนะครับ Golden Court 074342646 ถึง 7 นะครับ
โปรโมท
นี่นะครับจัดไปเลยนะฮะ นี่ฮะลีลาเหลือหลายนะครับดู
น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วเด้แล้วเด้ ช่วงล่างคนเพศทนแน่ก็แข็งซ้ำ ถ้าอายยิ่งน้องก็ให้ไอ้เฝ้าบอกมาบอกภาระ ของชีวิตอา ที่เขาไปนะ ไอ้ไปนะแอลแซวเล่นแซวมวน เมื่อใจแม่ที่มองกัน
อันนี้
ไข่ปลาแซลมอนค่ะ
โอ้ไข่ปลาแซลมอนนะครับอร่อยมากนะจำได้เลยนะฮะ
ในสิ่งที่ผ่านมา
โอเค หมดแล้ว นี่นะครับโคตรเผ็ดเลยนะแต่ว่าไม่เผ็ดตามที่ดูนะครับมันก็พอดีพอดีนะครับสำหรับการ ส้มตำยำต่างๆนะ นี่ ก็เป็นสูตรเฉพาะนะครับของเจ๊แอนนะครับ ไข่ปลาแซลมอนนะฮะเยี่ยมเลย นี่ ไม่ขายสูตรนะครับไม่ขายสูตรมากินอย่างเดียวเลย <laughs>
หอยแครงค่ะหอยแครง
ก็อย่าลืมครับมาให้ได้นะครับ มาทานกันดูนะครับร้านเจนหมดแล้วหมดเลยนะครับ3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ จบแล้วจบเลยนะฮะ ถือว่านะต้องจับบัตรคิวกันด้วยนะครับ บัตรคิวกันด้วยนะไลฟ์สดเมื่อไหร่ก็นับขายเมื่อนั้นนะครับ
ร้านเจ๊แอนนะคะมีหลายรสนะคะสั่ง ร้านเจ๊แอนนะคะมีหลายรสนะคะสั่งได้เลยนะคะมีรสอนุบาลค่ะรสประถมค่ะรสมัธยมแล้วก็ รสค่ะ
โอ้
สั่งได้เลยนะคะสั่งได้ค่ะ
นี่ครับมีหลายแรดนะครับ
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
เนี่ยลูกค้ามาแล้วครับเนี่ยเยอะแยะเลย มาเข้าแถวนะผมว่าแล้วนะอย่าดูแต่หน้าตานะของแกนะจิตใจแกนะอร่อยมาก นะบางคนก็ดูหน้าตานะไม่ใช่นะเป็นการโปรโมทร้านนะครับดึงดูดให้คนเข้ามานะ ก็เหมือนกับ บินเข้ากองไฟมากินของอร่อยอร่อยของเจ๊แอนนะครับ นี่นะครับที่อยู่ข้างหน้านะคือจับบัตรคิวนะครับรอเข้าแถวนะครับเห็นว่านะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนี่กำลังเต้นอยู่นะครับปานามานะครับเยี่ยมเลย นี่ ต้องตามคิวนะคิดดูเต้นไปด้วยเมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะนี่ นี่สุดยอดนะครับนี่ครับขณะนี้ผมก็ฝั่งนู้นจะเป็นสี่แยกนะฮะสี่แยกมาได้เลยครับถนนเสโบนานะตรงมานะจะเจอ อุโมงค์แล้วตรงมาแล้วจะมีสี่แยกของช่างกลภาคใต้ก็ตรงมาทางนี้เลยนะครับจะมีเซเว่นอยู่นะครับบริเวณนี้นะตรงข้ามเซเว่นจะมีลักษณะนะครับนี่เจ๊แอนอยู่ฝั่งนี้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ อย่าลืมครับกด Subscribe ติดตามผลงานทาง YouTube ด้วยช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วย โอเค นี่นะครับ คนแรกยังไม่แตะนะคนต่อไปมาอีกแล้วนะฮะเยี่ยมเลย เจ๊แอนดูป้ายของแกครับขึ้นราคานี่ครับตรงข้ามนะนี่หจกนะอยู่หน้าร้านเลยนะตอนเช้าก็จะเป็นลักษณะถาวรการค้านะครับ เรารักในหลวง เนี่ยอิสลามทานได้นะครับเจนอิสลามนะไม่มีหมู แต่ว่าเป็นการโปรโมทเป็นการกระตุ้นนะครับให้คนเข้ามานะครับเจนว่านะยอดหมื่นยอดไลค์นะราคาหลายตังค์มากนะครับ กำไรเยอะแยะนี่คือการตลาดนะครับดึงดูดให้คนเข้ามา ซื้อนะฮะ
ได้ค่ะ
ก็อย่าลืมครับ
พยายามลืมหัวต่อใช่ไหมลืมหัวต่อลืมหัวอยู่ข้างหน้าเลยครับ
ช่วยแชร์ เยี่ยมผัวไหนคนไหนเสร็จหรือยัง ขอเต้นกันอีกแล้วนะครับเมื่อไหร่จะเสร็จนะสุดยอดนะ ดูปูเป็นปูแล้วนี่ปูของแก เนี่ย อันนี้นะ นี่
ขอ เล็บมือนางมาใส่หน่อยค่ะ แล้วก็ไก่ยอด้วยนะคะแล้วก็ ยำผักของร้อน สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
นี่ครับมาอีกแล้วนะครับลูกค้าคนใหม่นะครับ คนเก่ายังไม่หมดนะครับคนใหม่ก็มาแล้วนะนี่
เชิญเลยค่ะ
ไม่ใช่ของแปลกบางคนอยู่ในหน้าตาไม่ใช่นะครับนี่เป็นการตลาดนะคนเข้ามาเยอะแยะเลยกำลังไลฟ์สดไปด้วยนะ
ยำเรือผัวค่ะ
คนไหนที่นะครับใช้เงินก็ได้นะครับในการใช้แอปต่างๆผ่านนี่ครับอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะพร้อมเพย์นะ แต่แล้ว ก็อย่าลืมครับผมก็มีท่าที่ในการโปรโมทแค่นี้นะครับก็อย่าลืมครับดูคลิปต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมครับกด Subscribe ติดตามงานทาง YouTube แล้วช่วยแชร์ต่อบอกต่อเราตัวเลยนะบางคนบอกว่านะบางคนคิดด้านลบนะฮะพยายามคิดด้านบวกเขาได้เงินนะครับในการแสดงเขาได้เงินคนเข้ามาเยอะแยะเลย ก็ถือว่าโอเคนะนี่ รอซ้ายรอขวานะ มาให้ได้ ไปแล้วนะครับขอบคุณครับ